น้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไร น้องอะไรอ่ะ
ตอบสิ
ให้มันชื่อน้องอะไร
น้องหนูอินต้อง
น้องหนูอิน หนูพระอิน หนูอิน เอ็มปออะไรคะ
มหนึ่ง
โรงเรียนอะไร
เทศบาลสอง
จำวันสองเรียนให้จบนะจ๊ะ อย่าไปเก อันนี้อันนี้ปออะไรคะ
ป ห้าค่ะ
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนหาไทยคริสเตียน
ฮะ
โรงเรียนหาไทยคริสเตียนค่ะ
หาดไทยคริสเตียนอ๋อทำไงอ่ะ นี่เหรอ คิดฮอดปะยาย
เย็นอาย
ฮะ ฮะ
เย็น
เย็น
อืม ไม่กินเลยโอ้ยคือคนป่วยยังไงนะ
เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนลูกไม่มีพ่อเนาะ
อืม
เหมือนเหมือนกับหูก็ดับหมดเลยเจ้าค่ะ
ใจกันอืม
<laughs> หูดับหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดอีกวันสองวันเนี่ยปิ้ง เอาอย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินเข้าที่ก่อนลูก เอาได้ปัจจัยแล้ว ได้ปัจจัยแล้วก็เข้าที่